ก็สวัสดีนะครับผม วันนี้นะครับผมก็มีเป็น 3 ไอเดียนะครับผมการต่อท่อ PVC นะครับผม ด้วยงบประหยัดนะครับ หรือใช้ต่อเวลาฉุกเฉินได้นะครับ บางทีในเวลาฉุกเฉินนะครับ ที่เราไม่มีตัวข้อต่อ PVC นะครับ เราก็สามารถที่จะใช้ตัวท่อนี้นะครับ ต่อกันเองได้นะครับผมก็เดี๋ยววันนี้ผมก็มีเป็น 3 ไอเดียมาฝากกันนะครับผม อันนี้ผมก็ใช้เป็นแก๊สนะครับ นี่นะครับ ใช้แก๊สลนนะครับผมนี่ ใช้แก๊สลนที่ปลายท่อนะครับ อันนี้เป็นวิธีที่1นะครับผม นี่ครับลนตรงปลายท่อให้ตัวท่อเนี่ยอ่อนตัวนะครับ นี่นะครับผมก็ใช้แก๊สนะครับ แล้วก็มาทำการนะครับ นี่ครับ ยัดกันอย่างนี้เลยนะครับ มาสวมมายัดกันอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็ลนให้ตัวท่อเนี่ยมันอ่อนเลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะต่อท่อได้นะครับ ส่วนวิธีที่2นะครับผมก็นี่นะครับ ใช้ตัวท่อนี่นะครับ มาลนนะครับลนแก๊สนะครับ หรือลนความร้อนนะครับผม นี่นะครับลนให้ตัวท่อเนี่ยนิ่มอย่างนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ แล้วเราก็ไปหาตัวที่เราบานหัวนะครับ หรือบานท่อไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ให้เอาตัวที่เราลนแก๊สนะครับ เนี่ยมายัดเข้าไปเลยนะครับ ยัดเข้าไปให้สุดเลยนะครับผม ยัดเข้าไปเลยนะครับ ยัดเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ยัดทิ้งไว้นะครับ จนตัวท่อเนี่ยเย็นตัวนะครับ แล้วเราค่อยมาถอดกันนะครับ นี่นะครับผมพอตัวท่อเย็นลงนะครับ ถอดออกมานะครับผมนี่ถอดออกมานะครับ นี่นะครับ เราก็จะได้ปลายท่อที่มันเล็กอย่างนี้นะครับผมนี่นะครับ แล้วเราก็ไปทำการต่อกับท่อ PVC นะครับ คือท่อ PVC ตัวนี้ไม่ได้มีการบานหรืออะไรเลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะใช้วิธีการต่อเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับ ต่อ PVC แบบง่ายๆนะครับผม อันนี้เป็นวิธีที่2นะครับผม ก็เดี๋ยวไปดูวิธีที่3กันเลยนะครับผม อันนี้เป็นวิธีที่3นะครับ ก็มาทำการลนนะครับ ลนท่อเหมือนเดิมนะครับผม ก็ลนให้ท่ออ่อน นิ่มกันเลยนะครับ แล้วก็มาทำการ สวมกันอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ สวมกันเหมือนวิธีที่1เลยนะครับผม นี่นะครับ สวมกันอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวก็จะมาทำการตัดนะครับผม นี่นะครับ ตัดประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับ พอเราตัดออกแล้วนะครับ เราก็จะมาลนทางฝั่งที่เรา ใช้เลื่อยตัดออกนะครับ นี่ครับ ใช้ลนแก๊สเหมือนเดิมนะครับ ลนให้ตัวท่ออ่อนตัวเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ ก็ลนไปเรื่อยๆนะครับผม นี่ครับ พอท่อของเรามันอ่อนตัวเย็นลงแล้วนะครับ เราก็ใช้ท่อนะครับ อีกหนึ่งเส้นนะครับ นี่ มาทำการยัดเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับ เพื่อให้ตัวท่อเนี่ย บานออกนะครับผม นี่นะครับ ยัดเข้าไปให้สุดเลยนะครับผม นี่นะครับผม เราก็จะได้เหมือนเป็นตัวข้อต่อดีๆนี่เองนะครับ แต่นี่คือเราใช้ตัวท่อทำนะครับ